มาดูการแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก 10x บวก 24 โดยการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของ x กำลังสองมันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองแล้วนะครับ หน้ากำลังสองสองหน้าหลังหลังกำลังสองนะครับ เพราะนั้นตัวหน้านะครับ x กำลังสองคราวนี้มาดูพจน์กลางครับ 10x นะเพื่อให้เกิด2นะครับ เราก็แยก 10 มาเป็น 2 คูณกับ 5 นะครับ โอเค 10 ก็คือ2คูณ5นะครับ มาดูนะครับคราวนี้นะ x กำลังสอง10 ก็คือ2คูณ5ก็คือ2คูณ 5x 2คูณ 5x ก็เท่ากับ 10x เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นนะครับ x กำลังสองบวก2คูณ 5x บวก 24นะเปลี่ยนรูปการเขียนแต่ว่าขวากับซ้ายยังคงเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ดูบรรทัดต่อไปนะครับสองหน้าหลังตัวหน้าคือ x นะครับ ก็คือ2คูณ x หลังก็คือ5นะครับสลับที่ระหว่าง x กับ5นะเมื่อทำชำนาญแล้วไม่ต้องสลับที่ก็ได้นะครับนะแต่ตอนนี้ช่วงฝึกใหม่ก็สลับตำแหน่งมันก่อนนะครับ สลับตำแหน่งระหว่าง 5 กับ x นะครับ หน้ากำลังสองบวก2คูณ x คูณ5เพราะนั้น 5 ก็คือตัวหลังนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ต้องบวกด้วย 5กำลังสองนะครับบวกเข้าด้วย 5 ยกกำลังสองแต่เดิมทีนะครับมันไม่มีเราก็ต้องลบออกนะครับ ลบออกนะครับ ลบออกด้วย5กำลังสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกด้วย 24 นะครับ คือของเดิม อันนี้คือการเปลี่ยนรูปการเขียนแต่ค่ายังคงเท่าเดิมนะครับ ค่ายังคงเท่ากับบรรทัดข้างบนนะครับ เพราะว่า 5กำลังสองลบหลัง5กำลังสองลบด้วย 5กำลังสองเนี่ยก็คือ 0 แต่เรานำ5กำลังสองมาใช้เพื่อจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับนะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราใช้สมบัติของศูนย์เข้ามาช่วยนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ซึ่งจะได้เป็น x บวก5ยกกำลังสองนะครับ x บวก5ยกกำลังสองแล้วนะครับในส่วนของข้างหลังนะครับ5กำลังสองได้ 25 เครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบ ก็จะได้เป็นลบ 25 บวกกับ 24 นั่นก็จะได้ต่อว่าลบ 25 บวก 24 ก็จะได้ผลลัพธ์ในส่วนตรงนั้นคือ 1 นะครับ ก็จะได้บรรทัดต่อไปก็เป็น x บวก5ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย 1 ต่อจากนี้ก็ต้องจัดให้อยู่รูปของผลต่างกำลังสองนะครับ 1กับ1กำลังสองมีค่าเท่ากันนะครับนะ ก็เปลี่ยน 1 มาอยู่ในรูปของ1กำลังสอง เพราะในส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็นกำลังสองลบกำลังสอง ซึ่งเราเรียกว่าผลต่างกำลังสองนะครับ ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง หน้าบวกหลังตัวหน้าก็คือ x บวก5นะครับ ตัวหลังก็คือ1เพราะหน้าบวกหลังก็จะเป็น x บวก5ไปบวกกับ1นะครับ แล้วก็หน้าลบหลังก็จะเป็น x บวก5ลบออกด้วย1นะครับ ซึ่ง คำตอบก็จะได้เป็น x บวก6คูณกับ x บวก4นะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าที่เราทำมาถูกไหมเราก็ นำคำตอบที่เราคิดได้มาคูณกลับนะครับ ว่าจะได้เหมือนกับโจทย์หรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ พอคูณแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 10x บวก24นะครับ ก็จะได้โจทย์ตัวนั้นนะครับ ว่างๆฝึกทำดูนะครับ ฝึกทำดู โอเคนะครับ